ก่อนดูรายการคุยแซ่บโชว์
อย่าลืมกด subscribe ด้านล่างนะคะ แล้วก็กระดิ่งด้านบนค่ะ
จ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ต้อนรับเข้าเข้าสู่ความแซ่บยามบ่ายกับเราสามคนที่คุยแซ่บโชว์วันนี้ต้องบอกกันนะครับว่ามีธัญญา
ค่ะ
มีชมพู่มีบีเคเนี่ยแสดงว่ารายการวันนี้ไม่ธรรมดา
อืม เพราะว่าอะไร
แขกรับเชิญคือต้องไม่ธรรมดาข่าวนี้ไม่ต้องไม่ปกติเนี่ยเขาจะมีแค่สองคนใช่ไหมแต่
จ้า วันนี้แถมให้
วันไม่แถมวันนี้เรามีกันสามคนแสดงว่าแขกของเราต้องสุดยอดมาก
น่ารักมาก ๆ เลยแต่ก่อนที่จะไปพบกับแขกของเราเนี่ยนะคะ
ค่ะ
มาพูดถึงข่าวของสาวคนนี้ดีกว่า คือเต็มเต็มเดือนแล้วนะกับข่าวของเจนนี่เนี่ย
อืม ใช่ คือต้องบอกว่าเป็น เป็นช่วงเขาเรียกว่าอะไรวิกฤตไหมเพราะว่าอายุครบ ยี่สิบห้า พอดีไหมช่วงเบญจเพส
ในวิกฤตในวิกฤตก็มีโอกาสที่ว่าอ่ะ
ค่ะ
นะ
เอางี้เขาบอกว่าสาวเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นเนี่ยหลังจากเจอดราม่ายาวเหยียดแบบไม่ได้เว้นว่างในช่วงที่ผ่านมานะแถมยังเกิดการปะทะคารมกันมากมายนะพร้อมกระแสจากทุกๆทางจนเจ้าตัวเนี่ยสุดท้ายออกมาขอโทษกับทุกเรื่องราวที่เกิดขึ้น
ค่ะ
ล่าสุดเนี่ยเจนนี่โพสต์ภาพในวันแม่
อือฮึ
กราบเท้าแม่พร้อมกับแคปชั่นว่าที่สุดของใจไม่มีใครเท่าท่านรักแม่ที่สุดในโลกนะอยู่กับหนูเป็นนานๆนะคะ
คือเมื่อวานวันแม่ก็ต้องบอกว่ามีดารานักแสดงหลายคนเนี่ยโพสต์ภาพกับคุณแม่เยอะมาก
อืม
ค่ะ
เลยเจนนี่ก็คือหนึ่งในนั้นนะคะ หลังจากนั้นที่โพสต์ไปเนี่ยนะคะ ชาวเน็ตก็เข้ามาคอมเมนต์ค่ะ แสดงความชื่นชมเป็นจำนวนมากเลย แต่ก็มีบางส่วนเข้ามาตั้งคำถามแล้วก็ข้อสังเกตมากมายนะคะ ในจำนวนนี้มีชาวเน็ตมาตั้งคำถามในภาพว่า รักพ่อมั่งก็ได้นะ ถ้าไม่มีพ่อจะได้เกิดไหม เขาอยู่คนละซีกโลกเขายังตามหาพ่อเลย อยู่ใกล้ๆดูแลท่านบ้าง ท่านไม่สบายท่านลำบากอย่าสร้างภาพให้มากนักโธ
โอ้ยจากนั้นนะคะก็มี
เมื่อวานเมื่อวานวันแม่ใช่ไหม
ใช
วันแม่สิเอาพี่ไม่เจอแม่เหรอ
่ อืม
ไม่เจอก็ไม่ก็พาพาแม่ไปดูแลแล้วไงก็เลยคิดว่าที่เขียนโพสต์อย่างนั้นน่ะ
เมื่อวานเนี้ย ค่ะ
เมื่อวานวันแม่ไม่ใช่เหรอ
เมื่อวานวันแม
ใช่วันแม่
มันไม่ใช่วันพ่อไม่ใช่เหรอ
่ ไม่ใช่วันไม่แต่ว่ามันก็ประเด็นดราม่าเนาะซึ่งเจนนี่เองเนี่ยก็เข้าไปตอบคอมเมนต์นะนะคะ บอกว่าบางสิ่งบางอย่างหนูไม่ได้ทำออกสื่อ ไม่ได้แปลว่ามันไม่เคยเกิดขึ้นนะ ถ้าวันนี้หนูเอารูปคู่พ่อมาลงเนี่ย ทุกคนจะคิดว่าหนูสร้างภาพไหม
น่ะ
อืม
อืม
เอาเป็นว่าขยับอะไรตอนนี้ก็เป็นข่าวโดนตลอดจริงๆนะคะ ก็ขอให้เรื่องราวดราม่าต่างๆเนี่ยจบลงด้วยดีในเร็ววันนี้นะเจนนี่นะ
แต่จะบอกว่าวันนี้โอเคไอ้เรื่องดราม่าของเจนนี่ส่วนหนึ่งแต่เรามีศิลปินจากค่ายได้หมดถ้าสดชื่นวันนี้
จ้ะ เพลงกำลังเพลงกำลังมาด้วย
มาวันนี้ด้วย เออกำลังมาเดี๋ยวมาฟังด้วยกันสดๆเลยนะครับท้ายรายการอ่ะอีกหนึ่ง
อืม
ดูคุยแซ่บโชว์แล้ว อย่าลืมกดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ ค่ะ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 